แต่สิ่งที่ดิ้นอยู่ในท้องนั้นกลับไม่ใช่มนุษย์ เสียงกีบกระแทกดังขึ้นกลางโรงพยาบาล และเมื่อหมอเปิดเผยความจริงต่อหน้าทุกคน ทั้งห้องถึงกับช็อก ไม่มีใครเชื่อสายตาตัวเองได้ ท้องกับม้าท้องโตไม่หยุดจนหมอต้องเปิดเผยความจริงที่ช็อกทั้งโรงพยาบาล หญิงสาววัย20ต้นๆนอนอยู่บนเตียงคนไข้สีหน้าซีดเซียวแต่ท้องกลับพองโตผิดธรรมชาติ รอบห้องมีกลิ่นยาฆ่าเชื้อฉุนแรงเสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ไม่เป็นจังหวะ เธอกุมท้องแน่นเหงื่อไหลท่วมใบหน้าเหมือนกำลังจมน้ำร้อน หมอและพยาบาลต่างพากันมุงดูด้วยความงุนงง บางคนกระซิบถามกันเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าพูดเสียงดัง ท้องของเธอโตขึ้นราวกับมีอะไรขยับอยู่ข้างในตลอดเวลา แสงไฟสีขาวจากเพดานสาดลงมาทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกจับจ้องกลางเวที ทุกครั้งที่ท้องกระตุกเสียงครางต่ำหลุดออกมาจากลำคอ ความเจ็บปวดเสียดแทงแล่นไปทั่วร่างเหมือนมีเล็บคมกำลังข่วนอยู่ภายใน แม่ของหญิงสาวนั่งกุมมือเธอน้ำตาคลอด้วยความกลัว เธอถามหมอเสียงสั่นว่าลูกฉันเป็นอะไร แต่หมอกลับยืนนิ่งเหมือนยังไม่กล้าเอ่ยความจริงออกมา ในท้องไม่เพียงโตขึ้นแต่ยังมีเสียงดังคล้ายกีบกระทืบเบาๆ เสียงนั้นทำให้ทุกคนในห้องชะงักเหมือนถูกสายฟ้าฟาด หญิงสาวกรีดร้องลั่นสายตาเบิกกว้างอย่างหวาดผวา หมอคนหนึ่งหยิบไฟฉายส่องตรวจแต่ทันทีที่แสงสาดเข้าที่หน้าท้อง ผิวหนังบางจุดกลับนูนสูงเป็นรูปทรงประหลาด เหมือนมีขาเรียวยาวกำลังกระทุ้งออกมาเพื่อหนีจากร่างของเธอ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นทั่วห้องพยาบาลบางคนถึงกับก้าวถอยหลัง บรรยากาศเงียบงันมีเพียงเสียงหอบหายใจหนักหน่วงของหญิงสาว ความจริงกำลังจะถูกเปิดเผยและไม่มีใครในห้องพร้อมจะรับมัน หมอสูดหายใจลึกสายตาเต็มไปด้วยความตึงเครียด เขามองไปยังท้องที่ยังขยับแรงขึ้นทุกวินาที ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทั้งห้องแทบหยุดหายใจ สิ่งที่อยู่ในท้อง มันไม่ใช่เด็ก เสียงของหมอดังชัดเจนในความเงียบ ทุกคนตัวแข็งทื่อเหมือนถูกสาป หญิงสาวกรีดร้องน้ำเสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน แม่ของเธอหน้าถอดสีร่างกายสั่นเทา มือที่กุมลูกไว้กลับเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง เธอพึมพำถามซ้ำว่าหมายความว่าอะไร หมอไม่ตอบทันที เขาเพียงแต่จ้องหน้าท้องที่ปูดนูนอย่างไม่ละสายตา ทุกการกระเพื่อมของมันเหมือนสิ่งมีชีวิตอีกชนิด เสียงเครื่องวัดชีพจรดังถี่ขึ้น เข็มบนหน้าจอสั่นระรัว บ่งบอกถึงร่างกายที่กำลังถึงขีดสุด หญิงสาวอ้าปากหอบหายใจ ลมหายใจร้อนจัดไหลออกมาเหมือนไอน้ำ ความเจ็บปวดทำให้ดวงตาเธอแดงฉาน จู่ๆเสียงกีบกระทืบดังขึ้นชัดเจน ดังราวกับมีม้าอยู่ในห้องแคบๆ พยาบาลบางคนร้องอุทานแล้วรีบวิ่งออกไป หมอสั่งเสียงแข็งล็อกห้องไว้ไม่มีใครออกไปไหนทั้งนั้น ประตูถูกปิดแน่นเสียงเหล็กกระแทกดังสะท้อน บรรยากาศอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวเริ่มดิ้นแรง แขนขากระตุกเกร็งเหมือนถูกไฟช็อต ท้องของเธอพองโตเกินกว่าขนาดมนุษย์จะรับไหว แม่ร้องไห้โฮกอดลูกแน่น เสียงสะอื้นดังตัดกับเสียงเครื่องมือแพทย์ ความสิ้นหวังปกคลุมทั้งห้อง หมอหยิบมีดผ่าตัดขึ้นมามือสั่นเล็กน้อย เขามองไปรอบห้องแล้วเอ่ยว่า พวกคุณจะเห็นในสิ่งที่ไม่ควรเห็น ไม่มีใครขยับไม่มีใครกล้าส่งเสียง เพียงแต่ทุกคู่ตามองไปยังหญิงสาวบนเตียง ราวกับกำลังเฝ้ารอฝันร้ายที่จะเกิดขึ้น ท้องเริ่มกระเพื่อมแรงขึ้น เสียงกีบดังถี่รัวเหมือนกำลังจะทะลุออกมา หญิงสาวกรีดร้องจนเสียงแหบพร่า หมอส่องไฟฉายอีกครั้ง คราวนี้ทุกคนเห็นชัด เงาเคลื่อนไหวด้านในคล้ายหัวม้าที่กำลังดันออกมา พยาบาลบางคนกุมปากหยาดน้ำตาไหล อีกคนถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้น ความจริงตรงหน้ายากเกินกว่าจะรับได้ แม่ของหญิงสาวร้องเสียงหลง ไม่นะลูกฉันไม่ใช่ปีศาจ เธอพยายามปฏิเสธแต่ภาพที่เห็นกลับโต้แย้งทุกคำ หมอก้าวเข้าใกล้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังสะท้อนในความเงียบ เขากดมือแน่นลงบนท้องที่ขยับอย่างรุนแรง หญิงสาวกรีดร้องลั่นเหมือนถูกฉีกเป็นชิ้นๆ สายตาเธอเลื่อนลอยน้ำตาไหลพราก ร่างทั้งร่างสั่นสะท้านจนเตียงสั่นไปด้วย จู่ๆเสียงแตกดังสนั่นจากภายใน เหมือนกระดูกถูกหักพร้อมกันหลายท่อน ทุกคนในห้องขนลุกซู่ หมอเงยหน้ามองผู้คนรอบตัว แล้วเอ่ยด้วยเสียงต่ำ มันไม่ใช่การตั้งครรภ์ธรรมดา สิ่งที่อยู่ในนี้กำลังจะเกิด ท้องของหญิงสาวพองโตจนผิวหนังตึงใส เส้นเลือดปูดโพนสีเขียวเข้มไต่ไปทั่วหน้าท้อง ความสยองกระจายไปในทุกมุมห้อง เสียงกีบดังโครมครามเหมือนม้ากำลังวิ่งในทุ่ง แต่กลับก้องอยู่ในท้องที่เล็กแค่นี้ ทุกคนอ้าปากค้างเหมือนหายใจไม่ออก แม่ของหญิงสาวล้มพับลงกับพื้น มือยังยื่นมาหาลูกด้วยความสิ้นหวัง น้ำตาเปื้อนใบหน้าเหมือนเลือดกำลังไหล หญิงสาวอ้าปากกรีดร้องครั้งสุดท้าย เสียงนั้นยาวนานจนสะเทือนผนังทั้งห้อง จากนั้นความเงียบอันน่าสะพรึงก็เข้าปกคลุม แสงไฟบนเพดานกระพริบทีๆ ทุกคนในห้องได้แต่ยืนนิ่ง สายตาจับจ้องไปยังสิ่งที่กำลังดันออกมาจากหน้าท้องของเธอ เสียงแตกฉีกของเนื้อหนังดังขึ้น กลิ่นคาวเลือดอบอวลไปทั่ว ไม่มีใครกล้าก้าวเข้าไปช่วย หมอยกมีดผ่าตัดขึ้นสูง ใบหน้าขาวซีดเต็มไปด้วยเหงื่อ เขากำลังจะตัดสินใจครั้งสำคัญที่สุดในชีวิต ใบมีดสะท้อนแสงไฟสีขาวแสบตา ทุกสายตาในห้องจับจ้องไปที่มือของหมอ ความเงียบหนักอึ้งจนได้ยินเสียงหายใจของกันและกัน หญิงสาวสั่นสะท้านทั้งร่าง เสียงครางต่ำเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปาก ท้องของเธอกระตุกแรงเหมือนบางสิ่งดิ้นรนเอาชีวิตรอด หมอกัดฟันแน่นเขาเอ่ยเสียงสั่น ถ้าไม่ทำตอนนี้ทุกคนที่นี่อาจตายไปพร้อมกัน คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศยิ่งหนาวเย็น แม่ของหญิงสาวสะอื้นสะอึก เธอพยายามยันกายลุกขึ้นแต่ก็หมดแรง เพียงแต่ร้องเรียกลูกด้วยเสียงสั่นเครือ เสียงกีบม้าดังโครมครามจากภายในท้อง ราวกับพยายามพังออกมาจากกรงคับแคบ เสียงนั้นสะท้อนก้องเหมือนอยู่ในอุโมงค์ หมอวางมีดลงเหนือผิวหนังที่ตึงใส มือเขาสั่นแต่สายตากลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ ห้องทั้งห้องราวกับหยุดหายใจรอจังหวะนั้น หญิงสาวเบิกตาโพลง ดวงตาขาวแดงเหมือนเส้นเลือดกำลังแตก เธอร้องเสียงหลงเอามันออกไป มีดกดลงช้าๆ เสียงเนื้อถูกกรีดดังแผ่วแต่แหลมบาดหู เลือดสีเข้มพุ่งออกมาเหมือนสายน้ำพุ พยาบาลบางคนหันหน้าหนี อีกบางคนกุมท้องตัวเองอย่างจะอาเจียน ความสยองเกาะกินหัวใจทุกคนในห้อง ท้องที่ถูกผ่าเริ่มอ้าออก สิ่งที่อยู่ข้างในขยับแรงยิ่งกว่าเดิม เสียงหอบหายใจของหญิงสาวดังสะท้อนในอก หมอพยายามแหวกช่องผ่าด้วยมือ ทันใดนั้นเขาสะดุ้งเฮือก เพราะบางสิ่งที่อยู่ด้านในสัมผัสกลับมา ผิวของมันแข็งสากคล้ายขนม้าหนาๆ และแรงที่มันขยับนั้นแทบผลักมือเขากระเด็น หมอหน้าเปลี่ยนสีทันที แม่ของหญิงสาวกรีดร้องสุดเสียง อย่าทำลูกฉัน อย่าฆ่าเธอ แต่สิ่งที่กำลังจะโผล่ออกมาไม่ใช่ลูกอีกต่อไปแล้ว เสียงกระแทกดังปังจากในท้อง แสงไฟเหนือหัวกระพริบวูบวาบ ความวุ่นวายและความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วห้อง ในที่สุดหัวที่มีแผงคอเปียกชุ่มเลือดก็ดันออกมา ตาของมันแดงก่ำเหมือนถ่านไฟ และส่งเสียงร้องแหลมต่ำเหมือนม้ากับปีศาจผสมกัน พยาบาลกรีดร้องและวิ่งชนประตู แต่ประตูถูกล็อกแน่นจนไม่มีทางออก เสียงทุบกระแทกดังก้องราวกับห้องจะถล่ม หมอก้าวถอยหลังใบหน้าซีดเผือด เขาเอ่ยเสียงสั่นนี่ไม่ใช่มนุษย์ มือที่ถือมีดแทบหลุดจากความสั่นเทา หญิงสาวยังนอนอยู่บนเตียง ดวงตาเลื่อนลอยแต่น้ำตายังไหลริน เธอกระซิบเบาๆ ฉันไม่อยากให้มันเกิด ร่างประหลาดดันตัวออกมาเพิ่ม ขาเรียวยาวที่มีกีบแหลมคมกระทืบอากาศ เสียงแตกฉีกของกล้ามเนื้อดังสะท้อน เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนเสื้อกาวสีขาวของหมอ หยดเลือดไหลลงพื้นเป็นทาง กลิ่นคาวเข้มข้นจนแทบสำลัก สิ่งที่โผล่พ้นออกมาเกินครึ่งตัว โครงสร้างเหมือนม้าแต่กลับมีโหนกสันหลังแหลมคม และหางยาวขยับรุนแรงเหมือนแส้ เสียงร้องแหลมต่ำดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนสะเทือนจนหลอดไฟแตกดังเปรี้ย ห้องทั้งห้องจมอยู่ในความมืดสลัว ทุกคนตกอยู่ในความเงียบที่เต็มไปด้วยความหวาดผวา มีเพียงแสงจากเครื่องมือแพทย์ที่กระพริบอ่อนๆ และเสียงหายใจหอบกระเส่าอย่างบ้าคลั่ง แม่ของหญิงสาวคลานไปที่เตียง เธอยื่นมือไปสัมผัสแขนลูก ทนไว้นะลูกแม่อยู่นี่ หญิงสาวหันมามองด้วยสายตาอ่อนแรง ริมฝีปากสั่นแม่หนูหนาว เลือดไหลออกจากมุมปากเป็นสาย สิ่งประหลาดกระตุกตัวแรงจนเตียงสั่น ขามันเหยียบลงบนพื้นเสียงดังสนั่น ร่างสูงใหญ่แทบจะเต็มห้องผู้ป่วย หมอชูมีดผ่าตัดขึ้นอีกครั้ง แสงสะท้อนบนคมมีดวาบผ่านในความมืด เขาตะโกนหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ร่างประหลาดเงยหัวขึ้น เสียงหอบต่ำหลุดออกจากลำคอ ดวงตาสีแดงฉานกวาดมองไปรอบห้องเหมือนนักล่า พยาบาลหลายคนกรีดร้องไม่หยุด พวกเขาเบียดกันแน่นที่มุมห้อง แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ประตูที่ถูกล็อก หมอก้าวไปข้างหน้า มือยังถือมีดผ่าตัดแน่น แม้จะตัวสั่นแต่สายตายังคงไม่ละจากมัน หญิงสาวนอนแน่นิ่ง ท้องที่ถูกผ่าแหวกยังคงมีเลือดไหลไม่หยุด เสียงลมหายใจเธอแผ่วเบาราวกับจะดับลง แม่ของหญิงสาวกรีดร้องขอความช่วยเหลือ เสียงนั้นก้องสะท้อนจนแทบแทงหัวใจทุกคน แต่ไม่มีใครตอบกลับ ร่างประหลาดยกขาหน้าขึ้น กีบแหลมกระแทกพื้นเสียงดังสะเทือน รอยแตกบนพื้นกระจายราวกับแรงมหาศาล หมอสูดลมหายใจลึก เขาพยายามควบคุมมือที่สั่น นี่ไม่ใช่สิ่งที่ควรมีอยู่บนโลกเขาพึมพำ ร่างประหลาดหันมามองตรงๆ แววตาของมันไม่ใช่แค่สัตว์ แต่เต็มไปด้วยสติปัญญาและความเกลียดชัง ทุกคนในห้องตัวแข็งทื่อ ความเย็นเยือกไหลไปทั่วสันหลัง ราวกับกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด หญิงสาวอ้าปากพยายามพูด เสียงเบาแทบไม่ได้ยิน มันคือลูกของฉัน คำพูดนั้นทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ หมอชะงักใบหน้าซีดเผือด ความจริงที่ไม่ควรถูกเปิดเผยกลับดังขึ้นชัด แม่ของหญิงสาวร้องเสียงหลง ไม่จริง ลูกของฉันไม่ใช่ปีศาจ น้ำตาเธอไหลพรากอย่างสิ้นหวัง ร่างประหลาดกระทืบกีบอีกครั้ง เสียงก้องสะเทือนเหมือนฟ้าผ่าในที่ปิด กระจกหน้าต่างบางบานถึงกับสั่นคลอน หมอตะโกนให้พยาบาลช่วยหยิบเครื่องช็อคไฟฟ้า แต่ไม่มีใครกล้าเคลื่อนไหว ทุกสายตายังตรึงอยู่กับสัตว์ประหลาดตรงหน้า แสงไฟกระพริบอีกครั้ง ร่างประหลาดค่อยๆก้าวไปข้างหน้า กีบของมันเปื้อนเลือดทิ้งรอยเป็นทางบนพื้น หมอกำมีดแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว เสียงหายใจแรงและถี่ขึ้น เขากำลังรอจังหวะเพียงหนึ่งเดียวที่จะโจมตี หญิงสาวจ้องลูกประหลาดของเธอด้วยแววตาเจ็บปวด ริมฝีปากสั่นพึมพำว่าอย่าทำร้ายมัน น้ำเสียงเต็มไปด้วยความรักปะปนกับความหวาดกลัว หมอหันขวับไปมองเธอ ในดวงตาสะท้อนความลังเล เขาไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงหรือความบ้า ร่างประหลาดส่งเสียงกรีดต่ำ แผงคอของมันชูฟูร่างกายเกร็ง มันกำลังเตรียมพุ่งเข้าใส่ พยาบาลบางคนถึงกับร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงร่ำไห้นั้นดังก้องในความเงียบที่กดดัน ทุกวินาทีเหมือนนานเป็นชั่วโมง หมอก้าวไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญ คมมีดสะท้อนแสงไฟ เขาตะโกนก้องฉันจะหยุดแกตรงนี้ ทันใดนั้นร่างประหลาดพุ่งเข้ามา เสียงกระแทกดังสนั่นเหมือนกำแพงถล่ม ทั้งห้องสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หมอยกมีดขึ้นฟันเต็มแรง เลือดสาดกระเซ็นเปื้อนหน้าและเสื้อกาว เสียงร้องของร่างประหลาดดังก้องจนแก้วหูแทบแตก แม่ของหญิงสาวกรีดร้องโหยหวน เธอพุ่งเข้าไปกอดลูกสาวที่นอนแน่นิ่ง น้ำตาร่วงลงบนใบหน้าเปื้อนเลือดของลูก ร่างประหลาดดิ้นพล่าน กีบกระแทกอากาศอย่างบ้าคลั่ง กลิ่นคาวเลือดเข้มข้นจนแทบหายใจไม่ออก หมอกัดฟันแน่นพยายามกดมันให้อยู่กับพื้น แต่แรงของมันเหนือกว่ามนุษย์ เขาถูกกระแทกจนล้มกระเด็นไปชนกำแพง เสียงแตกหักดังจากเฟอร์นิเจอร์รอบห้อง ข้าวของกระจัดกระจายเกลื่อน บรรยากาศกลายเป็นสนามประลองชีวิต หญิงสาวยกมือขึ้นเล็กน้อย สายตาอ่อนแรงจับต้องไปที่ลูกประหลาด เธอกระซิบอีกครั้งโปรด อย่าฆ่ามัน เสียงของเธอสั่นแผ่ว แต่กลับทำให้ร่างประหลาดหยุดชะงักชั่วขณะ ดวงตาสีแดงหันกลับมาต้องเธอเขม็ง ในห้องเต็มไปด้วยความเงียบที่น่าขนลุก ทุกคนหยุดนิ่งรอคอยว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นต่อไป ความจริงและความสยองกำลังปะทะกันตรงหน้า ดวงตาสีแดงฉานของร่างประหลาดหยุดที่หญิงสาวบนเตียง มันหายใจแรงฟืดฟาดเหมือนสัตว์ป่า แผงคอเปียกชุ่มเลือดหยดลงพื้นเป็นสาย หญิงสาวยื่นมือสั่นเทา ปลายนิ้วเต็มไปด้วยเลือดและเหงื่อ เธอพึมพำเสียงแผ่วแม่อยู่ตรงนี้ ลูกอยู่ตรงนี้ แม่ของเธอร้องไห้โฮ ใบหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา เธอกอดลูกสาวแน่นเหมือนกลัวว่าจะสูญเสียไป ร่างประหลาดก้าวเข้ามาใกล้ กีบเปื้อนเลือดกระแทกพื้นทีละก้าว เสียงดังสะท้อนเหมือนค้อนทุบหิน พยาบาลหลายคนเบียดกันถอยหนี บางคนทรุดนั่งร้องไห้จนหมดแรง แต่ไม่มีใครกล้าออกเสียงเกินกว่าลมหายใจ หมอลุกขึ้นจากพื้นอย่างทุลักทุเล มือยังคงกำมีดแน่นจนเลือดซึมจากฝ่ามือ สายตาเขาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและสิ้นหวังปะปนกัน ร่างประหลาดหยุดตรงข้างเตียง มันโน้มหัวลงช้าๆ กลิ่นคาวเลือดและความร้อนจากลมหายใจคลุ้งทั่วห้อง หญิงสาวหลับตาน้ำตาไหล ริมฝีปากสั่นระริกกระซิบแม่ มันรับรู้ฉัน เสียงนั้นเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่พยักหน้าทั้งน้ำตา เธอพยายามเชื่อคำพูดของลูก แม้หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ร่างประหลาดยกหัวขึ้นช้าๆ ดวงตาสีแดงฉานหันไปทางหมอ เสียงกีบกระแทกพื้นเบาๆราวกับคำเตือน หมอยกมีดขึ้นอีกครั้ง เขาหายใจแรงเหมือนคนกำลังจะขาดอากาศ เสียงหัวใจของเขาดังก้องอยู่ในอก บรรยากาศตึงเครียดจนทุกคนแทบล้มลง ความเงียบยาวจนได้ยินเสียงหยดเลือดตกกระทบพื้น ทุกวินาทีเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล ทันใดนั้นหญิงสาวกรีดร้อง เสียงดังแหลมทะลุความเงียบ ร่างเธอกระตุกเกร็งเหมือนถูกช็อตไฟฟ้า แผลที่ท้องฉีกกว้างขึ้นอีก เลือดพุ่งออกมาราวกับน้ำพุสีแดง ทุกคนในห้องกรีดร้องพร้อมกัน ร่างประหลาดกระทืบกีบอย่างรุนแรง เสียงแตกหักของเตียงดังสนั่น เครื่องมือแพทย์ร่วงกระแทกพื้นเกลื่อน แม่ของหญิงสาวกอดลูกแน่น เธอร้องเสียงแหบอย่าเอาลูกฉันไป เสียงสะอื้นสะเทือนหัวใจทุกคน หมอตัดสินใจพุ่งเข้าไป คมมีดในมือฟันลงอย่างสุดแรง เลือดสาดกระเซ็นจนผนังเปื้อนสีแดง ร่างประหลาดสะบัดหัวส่งเสียงร้องก้องห้อง เสียงนั้นดังสะท้อนจนหลอดไฟแตกเพิ่ม เศษแก้วโปรยลงมาเหมือนฝนคมกริบ พยาบาลบางคนถูกเศษแก้วบาดจนเลือดไหล แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะร้อง เพราะสายตายังตรึงอยู่กับการต่อสู้ตรงหน้า หญิงสาวหายใจถี่เหมือนกำลังจะขาดใจ ริมฝีปากเธอเปรยเบาแม่ ช่วยด้วย เสียงนั้นเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง แม่ก้มลงจูบหน้าลูกทั้งน้ำตา มือของเธอสั่นจนจับอะไรไม่อยู่ แต่เธอไม่ยอมปล่อยมือจากลูกแม้แต่วินาทีเดียว ร่างประหลาดกระชากหมอจนล้มกระแทกพื้น มีดหลุดจากมือกระเด็นไปไกล เสียงกระดูกของหมอดังกรอบแกรบ แม่กรีดร้องสุดเสียง พยาบาลบางคนถึงกับล้มสลบ ความสยองปกคลุมห้องจนแทบหายใจไม่ออก ร่างประหลาดค่อยๆโน้มลง หัวเต็มไปด้วยเลือดใกล้ใบหน้าหญิงสาว ดวงตาสีแดงส่องประกายลึกลับ หญิงสาวจ้องกลับด้วยแรงเฮือกสุดท้าย น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอพึมพำว่าแม่ มันมองฉันเหมือนลูกจริงๆ ห้องทั้งห้องนิ่งเงียบ เสียงเครื่องวัดชีพจรแผ่วเบาลงเรื่อยๆ ความเป็นและความตายห่างกันเพียงเส้นบางๆ แม่ยกมือสั่นเทาแตะหัวร่างประหลาด สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความกลัวและรักผสมกัน เธอหลับตาแน่นและเอ่ยเบา ถ้าเจ้าเป็นลูก แม่ก็จะยอม ร่างประหลาดสถาน เสียงหอบของมันแผ่วลงชั่วขณะ ดวงตาแดงวาวเริ่มสั่นไหวเหมือนกำลังลังเล หมอที่นอนเจ็บอยู่มุมห้อง มองภาพนั้นด้วยสายตาตกตะลึง เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นคือความรักหรือฝันร้าย ในความเงียบอันน่าสยอง เสียงกีบกระทืบดังขึ้นอีกครั้ง และทุกคนรู้ทันทีว่า บางสิ่งกำลังจะเปลี่ยนไป เสียงกีบกระทืบครั้งนี้ไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่เสียงเกรี้ยวกราดหรือดุดัน แต่กลับแผ่วช้าราวกับกำลังลังเลอยู่กับตัวเอง หญิงสาวหอบหายใจแรง ดวงตาเลื่อนลอยเต็มไปด้วยน้ำตา เธอยกมือขึ้นแตะที่ท้องฉีกขาดของตัวเอง แม่ของเธอกอดลูกแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด ริมฝีปากสั่นพร่ำบอกแม่อยู่นี่ ลูกอย่าทิ้งแม่ ร่างประหลาดเงยหัวขึ้น ลมหายใจร้อนจัดฟุ้งกระจายทั่วห้อง ดวงตาสีแดงฉานกวาดมองผู้คนที่มุมห้อง พยาบาลหลายคนสะอื้นเสียงเบา บางคนปิดตาไม่กล้าเงยหน้ามอง กลิ่นเลือดเข้มข้นทำให้บรรยากาศอึดอัดราวกับขาดอากาศ หมอนอนซวนเซอยู่กับพื้น เขาพยายามเกื้อมือไปคว้ามีดที่ตกอยู่ไม่ไกล แต่แรงในร่างแทบไม่เหลือ หญิงสาวหันมองร่างประหลาด ริมฝีปากซีดขาวสั่นระริก เธอกลั้นเสียงสะอื้นแล้วกระซิบว่าถ้าเจ้าเป็นลูก จงฟังแม่ เสียงนั้นสั่นพร่าแต่หนักแน่น มันดังไปถึงหัวใจของทุกคนในห้อง แม้จะไม่น่าเชื่อแต่ร่างประหลาดกลับหยุดนิ่ง ดวงตาสีแดงลดความแข็งกร้าว แผงคอที่ตั้งชูค่อยๆลดลง กีบที่เคยกระทืบแรงเริ่มสั่นเหมือนคนสับสน แม่ของหญิงสาวชะงัก เธอมองสิ่งมีชีวิตตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา มัน ฟังจริงๆหรือเธอกระซิบกับตัวเอง เสียงชีพจรของหญิงสาวอ่อนแรงลง เครื่องวัดชีพจรส่งเสียงเตือนถี่ ทุกวินาทีใกล้กับความตาย ร่างประหลาดโน้มตัวลงต่ำ หัวเต็มไปด้วยเลือดแนบลงบนท้องของหญิงสาว เสียงหายใจของมันประสานกับเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายของเธอ แม่ตัวสั่นมือสั่นเทาแต่หัวมันอีกครั้ง ความกลัวผสมปะปนกับความสิ้นหวัง หากเจ้าเป็นลูกโปรดช่วยน้องไว้ ดวงตาสีแดงฉานกระพริบสว่างวูบ เหมือนเปลวไฟที่กำลังเปลี่ยนเป็นแสงสลัว มันเงยหน้าขึ้นส่งเสียงร้องยาวก้องไปทั่วห้อง แสงไฟในห้องกระพริบรุนแรง เครื่องมือแพทย์หลายชิ้นสั่นสะเทือน ทุกคนกรีดร้องและปิดหูจากเสียงนั้น หญิงสาวสะดุ้งเฮือก เลือดที่ไหลไม่หยุดกลับชะลอลง ผิวที่แตกฉีกเหมือนค่อยๆปิดตัวเอง แม่อ้าปากค้างน้ำตาร่วงเต็มแก้ม พยาบาลหลายคนถึงกับทรุดลงกับพื้น สิ่งที่เห็นตรงหน้าท้าทายทุกหลักวิทยาศาสตร์ หมอที่นอนอยู่พึมพำเสียงแผ่ว นี่มันเป็นไปไม่ได้ สายตาเต็มไปด้วยความตกตะลึงเกินบรรยาย หญิงสาวหอบหายใจแรง เธอลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสับสน ร่างประหลาดยังคงโน้มตัวลงข้างเธอ มันส่งเสียงต่ำๆคล้ายเสียงปลอบโยน กีบทั้งสี่ก้าวถอยไปเล็กน้อยราวกับไม่ต้องการทำร้าย แม่โผล่เข้าไปกอดลูกอีกครั้ง ลูกยังอยู่กับแม่ ขอบคุณพระเจ้า เสียงร้องไห้สั่นสะท้อนในห้อง พยาบาลเริ่มขยับเข้ามาช้าๆ บางคนหยิบผ้ากดแผลบางคนพยายามตั้งสติ แต่สายตายังจับจ้องร่างประหลาดอย่างไม่คลาย ร่างนั้นยืนนิ่งกลางห้อง ดวงตาสีแดงฉานจ้องมาที่แม่และลูก แววตาไม่ใช่สัตว์ดุร้ายแต่เหมือนกำลังรอคำตอบบางอย่าง หญิงสาวพยายามพูดทั้งที่เสียงแผ่ว แม่ มันคือของฉันจริงๆ คำพูดนั้นทำให้ทุกคนในห้องเย็นวาบไปถึงกระดูก แม่เบิกตากว้าง ริมฝีปากสั่นลูกหมายความว่าอะไร แต่หญิงสาวไม่มีแรงพอที่จะตอบทันที หมอรวบรวมเรี่ยวแรงลุกขึ้นมาอีกครั้ง เสียงของเขาแข็งแต่สั่น ไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ถ้าเราปล่อยไว้ทุกคนที่นี่อาจไม่รอด ร่างประหลาดหันขวับมาที่หมอ กีบกระแทกพื้นดังสนั่นจนผนังสั่น แววตากลับเต็มไปด้วยโทสะรุนแรงอีกครั้ง หญิงสาวกรีดร้องเสียงดัง หยุด อย่าทำร้ายเขา เสียงนั้นก้องกังวานในห้องจนทุกคนสะดุ้ง ร่างประหลาดหยุดชะงักทันที มันหันกลับมามองหญิงสาว แววตาสั่นไหวเหมือนถูกคำสั่งสะกด แม่ของหญิงสาวหันไปมองหมอ คุณเห็นแล้วใช่ไหมมันฟังลูกฉันจริงๆ เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยแรงศรัทธา หมอเม้มปากแน่น หัวใจเต็มไปด้วยคำถามที่หาคำตอบไม่ได้ เขาไม่รู้ว่าสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นลูกหรือเป็นคำสาป บรรยากาศในห้องเต็มไปด้วยความกดดัน ความเงียบทำให้ทุกเสียงหายใจดังราวกับเสียงกรีดร้อง และทุกคนรู้ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบตรงนี้ แสงไฟที่กระพริบวูบวาบค่อยๆ สว่างขึ้นอีกครั้ง ห้องผู้ป่วยเต็มไปด้วยคราบเลือดและกลิ่นคาว แต่ความเงียบกลับปกคลุมแทนเสียงกรีดร้องเมื่อครู่ หญิงสาวนอนพิงอกแม่ ใบหน้าซีดขาวแต่ยังมีลมหายใจอ่อนๆ เธอหันไปมองร่างประหลาดที่ยืนนิ่งอยู่ไม่ไกล ดวงตาสีแดงฉานของมันเริ่มจางลง เปลี่ยนเป็นแสงหม่นคล้ายถ่านไฟที่ใกล้มอด มันก้าวถอยหลังอย่างช้าๆราวกับกำลังจากไป แม่ของหญิงสาวกอดลูกแน่น น้ำตายังไหลพรากไม่หยุด แต่ครั้งนี้คือหยดน้ำตาแห่งความโล่งอก หมอที่บาดเจ็บยืนพิงผนัง เขามองภาพตรงหน้าด้วยสายตาสับสน ความจริงที่ได้เห็นไม่อาจบันทึกในตำราการแพทย์ใด ๆ ร่างประหลาดหันกลับมาสบตากับหญิงสาวอีกครั้ง เสียงหอบต่ำคล้ายคำร่ำลา จากนั้นมันหายลับไปในเงามืดของห้องเหมือนละลายไปกับอากาศ พยาบาลหลายคนร้องไห้สะอึกสะอื้น บางคนทรุดลงกับพื้นอย่างหมดแรง ไม่มีใครพูดอะไรทุกคนรับรู้ตรงกันว่านี่คือจุดสิ้นสุด หญิงสาวพึมพำเสียงเบา แม่มันไปแล้ว เธอปิดตาลงอย่างสงบในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ แม่ร้องไห้กอดลูกแน่น ริมฝีปากสั่นระริกลูกยังอยู่ แม่จะไม่ปล่อยอีกแล้ว เสียงนั้นสะท้อนอยู่ในห้องที่เงียบสงัด หมอหันไปสั่งพยาบาล พาเธอไปห้องฉุกเฉินทำให้เธอปลอดภัยที่สุด น้ำเสียงเด็ดขาดแม้จะสั่นไหว เสียงล้อเตียงกลิ้งดังแผ่ว หญิงสาวถูกพาออกจากห้องที่ยังคงอบอวลด้วยกลิ่นเลือด ทุกก้าวคือการพาเธอออกห่างจากฝันร้าย แม่เดินตามไม่ห่าง มือยังคงกุมมือลูกไว้แน่น ในหัวใจเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ ว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นลูกเป็นคำสาปหรือเป็นความลับดำมืดที่โลกนี้ยังไม่อาจอธิบาย แต่ไม่ว่ามันคืออะไร คืนสยองในโรงพยาบาลแห่งนี้ จะเป็นบาดแผลที่ฝังลึกในใจผู้คนไปตลอดกาลเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่